ปฏิบัติการ กับเรียนท่านเลขาธิการปปส ท่านผบแจ้งเตือนครับว่ามีการ ไหนนะครับเข้าห่างจากชายแดนประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับ หน่วยได้ทำการใช้กล้อง ส่องดูแล้วก็แจ้งแจ้งเตือน ขบวนการครับเวลาประมาณ ห้าทุ่มสิบห้านาทีนะครับหลังจากหน่วยได้รับทราบข่าวจาก กองกำลังผาเมืองและ
ต้องดูซึ่งทางลงถึง อันนั้นเราก็จะดูแลเรื่องของจริยธรรมประมาณนี้
อันดอยแหลมกับ สันสันบุปังของเรานะครับเข้ามา
ปีห้าเก้านะห้าเก้าห้าเก้าเป็น
นายกเศรษฐาก็ท่านจะพูดย้ำอยู่เสมอว่าต้องอันนี้ เห็นแล้ว
บ้านบ้านเราตายยังไงบ้านเราตายอยู่ตรงนี้
บ้านเราตาอยู่
ประมาณนี้
ส่วนนี้ส่วนนี้
ตอนนี้แอบ
เลยสันต้นตัวนี้ยาจะมาจากห้วยฮะ บ้านบ้านบ้านห้วยฮะลงน้ำอื้นลงดอยแหลมส่วนนี้ครับผมให้ แล้วก็ส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นยาที่เข้าสู่บ้านหกหลังนะครับบ้านหกหลังของใครแล้วก็เข้าป่าสีป่ากุยจะปะทะบ่อยนะครับแต่แต่แต่ส่วนนี้ก็เพิ่งปะทะเมื่อวันที่หกหกกันยา แต่
คุณจะนำเอายาเสพติดมาทำลายบุตรหลานของเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะ เรามีหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ที่ดูแลใน ในพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างอย่าง อย่างมีประสิทธิภาพในการตอบโต้อันนี้ผมว่าสัญญาณนี้ส่งไปแรงๆเนี่ยอย่างน้อยผมว่ามันก็สกัดแล้วก็ยับยั้งการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณท่านเอกนฤทธิ์ท่านขอบคุณก็ต้องขอ กองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่สามแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้องก็สามารถที่จะ ท่านชื่นชม ชื่นชมการปฏิบัติงาน ของ ของ กองทัพภาคที่สามและท่านก็ก็จะบอกกับผมว่า ถ้าหาก ทางปปสมีอะไรที่ต้องสนับสนุนก็ต้องสนับสนุนให้น้องๆก็เต็มที่นะครับ ผมก็ ตั้งแต่ มาดำรงตำแหน่งได้เก้าเดือนก็ เห็นติดตาม ข่าวของท่านทุกวันนะครับ มีการรายงานมาทุกวันทหารเองจะได้รับมอบ หน้าที่ในเรื่องถ้าหากว่ามีการปะทะ กับกองกำลังต่างๆพวกนี้นะครับสิ่งที่รัฐบาลนะครับเพราะว่าท่านปะทะสองครั้งครั้งแรกเนี่ยเวลาห้าทุ่มเสร็จๆแล้วตอนหลังเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก็หน่วย ผู้ลักลอบลำเลียงก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ ท่านก็ก็ยังมีการปะทะกันอีกสองชั่วโมงแต่ก็ยินยินดียังดีก็โชคดีที่พวกเราปลอดภัยนะครับผู้ผู้ที่ลักลอบลำเลียงยาเสพติด เสียชีวิตหกศพครับ การ การแก้ไขปัญหายาเสพติดเราทำทำทุกมิตินะครับมิติของการ สกัดกั้นตามแนวชายแดนโดยเฉพาะทางภาคเหนือนี่เราให้กองทัพภาคที่สามเป็น single command ครับส่วนกรณียาที่มันถูกลักลอบลำเลียงเข้าไปในพื้นที่ชั้นในเราก็จะมีทั้งตำรวจมีฝ่ายความมั่นคงทางกระทรวงมหาดไทยก็ช่วยกันดูแลครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้อง ต้องทำเพื่อ ยับยั้งไม่ให้ยาเสพติดเข้าไปในบ้านเรามากก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าแหล่งผลิตยาเสพติด ไม่ได้อยู่ที่บ้านเรา แหล่งผลิตยาเสพติดจะอยู่ที่ตอนตอน การแสวงหาข้อมูลการขอความร่วมมือระหว่างประเทศเรามีพรบความร่วมมือระหว่างประเทศหรือสนธิสัญญาก็เรียก เอ็ม แลป ครับเราสามารถที่จะ สืบสืบทราบว่ายาที่จับได้แต่ละล็อตนะครับมี drug profile ยังไง มี packaging ยังไงมันจะนำไปสู่แหล่งผลิตแล้วก็ไปสู่ ผู้ที่เป็นเจ้าของยานะกรณีที่ฝางเนี่ยผมใช้ปฏิบัติการว่าตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่หนึ่ง คำว่าตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่หนึ่งมีความหมายนะครับ ก็คือเรามองว่าแหล่งผลิตยาเสพติดเนี่ยคือไฟ ที่อยู่ที่ตอนเหนือของบ้านเรานั้นเราต้องอะไรที่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึง กรณีพรบความร่วมมือระหว่างประเทศเรา ได้รับความร่วมมือจากทางพม่าด้วยที่ส่งข้อมูลมาให้เรา ตรวจการพิสูจน์ตัวยานะครับแพคเกจจิ้ง พยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างๆจนนำไปสู่การออกหมายจับนะครับผบ.ชนชาติพันธุ์ชื่อพันเอกจรโบและก็มีคนไทยนะครับที่เป็นพ่อค้ารายใหญ่ที่ไปหลบอยู่กับกองกำลังชนชาติพันธุ์แล้วก็เป็นลูกเขยของพันเอกจรโบคือนายวิระหมื่นจดาซึ่งมีหมายจับหลายใบมากครับ